สวัสดีครับน้านาย Family นะครับ สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับที่ รับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้น้านายด้วยนะครับผม วันนี้เราว่าด้วยเรื่องอาหารนะครับ อันนี้เป็นอาหารเช้าเลยนะครับผมวันนี้น้านาย นะครับจะมาผัดกะเพรา ปลาเอียดนะครับของคุณพิติ๊กนะครับสุราษฎร์นะครับ ยังไม่หมดเลยพี่ นะครับ กินไปเรื่อยๆนะครับเหลืออีกครึ่งตัวนะครับ สำหรับปลาเอียดนะครับ ปลาแห้ง นะครับ ก็จะสับเป็นชิ้นนะครับ แล้วก็เอาไปแช่น้ำแช่น้ำไว้ ข้ามคืนเลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานช่วงเย็นนะครับ จนถึง วันนี้ตอนเช้าเลยนะครับ เราจะผัดผสมกับ หมูบดนะครับ หมูบดนะครับ แล้วก็มีนี่ฮะใบกะเพราแล้วก็ส่วนพริกก็จะเป็นพริกแห้งนะครับ เราจะใช้พริกแห้งนะครับด้านใน จะ เป็นการชอบส่วนตัวมากกว่านะครับเพราะใส่พริกแห้งมันจะมีความหอมแบบ แบบหอมแบบไม่ไหม้นะครับ อันนี้นะในความรู้สึกของนายนะครับ เวลาจะผัดกะเพราก็จะชอบใส่พริกแห้งดีกว่า มันหอมดีนะครับ พร้อมกับกระเทียมตำ ตำพอพอไม่แหลกเท่าไหร่ครับ พอให้มันแตกๆนะครับผมนะ เดี๋ยว นาย จะเริ่มแล้วนะครับผมนี่นะครับ เราจะ เขาเรียกว่าแช่น้ำให้ให้ความเค็มจากเนื้อปลามัน มัน มันออกไปส่วนหนึ่งก่อนเนาะนะครับ ถ้าเรา ไม่แช่น้ำนะครับน้านายคือไม่แช่น้ำ เราเอาไป เอาไป แกงเอาไปต้ม นะครับ ต้มยำ เอาไปแกงมันจะมันจะเหนียวมากนะครับ มันจะแข็ง นั้นนายเคี้ยวไม่ได้ฟันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะนายก็เลยเอาไป แช่น้ำไว้ก่อนให้ให้มันนุ่มนะฮะนี่นุ่มมากเลยครับเวลาแช่น้ำไปมันจะนุ่มนี่ นี่ นุ่มนะครับปลาปลาก็จะเป็นเส้นๆเลยนะฮะนี่ ดู ปลาจะเป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะครับนี่ เนื้อนุ่มมากครับเนื้อนุ่มนะนุ่มนุ่มเคี้ยวง่ายเลยครับผมแล้วจะผัดใส่กับ หมูบดนะครับผมนะครับเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวไปตั้งกระทะแล้วก็ ใส่น้ำมันกันครับ ตั้งกระทะก่อนนะครับ เปิดแก๊สครับ ไฟมาแล้วนะครับ หยดน้ำมันนิดนึงครับ ประมาณนี้นะครับ นิดนึงน้ำมัน บ้านนี้กินน้ำมันนะครับ ขาดน้ำมันไม่ได้ครับขาดมันไม่ได้ครับ ชีวิตมีแต่มัน นะครับใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันไปแล้วก็ มาก็ใส่ พริกนะครับอ่าเอาอะไร เอาได้หอดี เอาได้ทั้งวันทั้งวี่ทั้งวันเห็นอะไรก็เห่าเห่า ไปตามมาเลยครับ มาแล้วครับพริกแดง โขลก ใส่ไป ไว้ตรงนี้ไว้ล้าง ใส่หมด ครับผม แล้วก็ด้วย นี่ครับ อืม ไปแล้วครับผม <laughs> ก็ แล้วก็ ผัดพอหอมครับ แล้วเราก็ไป เอานี่มาเลยครับผม ใส่ตรงนี้เลยนะครับผม อ่า พอหอมหอมแล้วก็ใส่ไปเลยครับ ใส่หมดเลย อืม ปลานิ่มแล้วนะครับมันสุกง่ายอยู่ <coughs> ความอร่อยมาแล้วครับผม <coughs> หมูมันสุกเร็วอยู่แล้วนะครับหมู หมูเอาไปแค่คั่วๆนะครับเอาไปลงกระทะแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วแหละ ในเวลาผัดกะเพราพวกหมูพวกอะไรเนี่ยถ้าหมูสไลด์หมูอะไร หมูแบบเราสับๆเนี่ยนายจะลงแป๊บเดียวครับใส่แป๊บเดียวขึ้นเลย อันนี้ก็อาจจะนานหน่อยนะครับเพราะว่าเรามี มีปลาด้วยว่าจะเอาปลาลงก่อนแล้วก็ค่อยเอาหมูลงทีหลังก็ ลงไปแล้วครับผมลัดขั้นตอนไปเลยฮะ <laughs> อ่าเดี๋ยวใส่เครื่องปรุงก่อนนะจ๊ะ ใส่เครื่องปรุงก็น้ำปลาเราอย่าเพิ่งใส่นะครับ เราน้ำปลาอย่าเพิ่งใส่เพราะว่าปลาจะเค็มอยู่แล้วนะฮะใส่เขียวลงไป นะครับ แล้วก็ใส่แป้งนัวครับผม ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่ลายก็แซ่บลายด้วยกับพี่น้องเด้อตัวนี้แหละครับตัวแซ่บครับ สำหรับท่านที่ไม่ชอบใส่แป้งนัวก็แล้วแต่เด้อครับแต่น้านายก็ใส่ครับผม ขาดบ่ได้ก็คือแป้งนัวพี่น้อง อ่า ซีอิ๊วขาวหน่อยนึง เพื่อความสีสันที่สวยงามก็ใส่ สีดำนิดนึงโอเค แล้วก็ผัดต่อเลยครับ กลิ่นกลิ่นปลาแห้งหอมขึ้นมาแล้วครับกลิ่นปลาแห้งหอมขึ้นมาแล้ว โอ้ <coughs> เดี๋ยวรอให้ปลาแห้งก่อนนะครับผม ปกติก็ถ้าผัดปกติก็ตอนนี้เอาขึ้นแล้วครับผมทีนี้ก็ใส่ใบกะเพราก็ขึ้นได้แล้วนะครับน้านายรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเติมน้ำก่อนแป๊บนึง อ่าตอนนี้เราก็ รอให้สุกนะครับผมอืม รอให้เนื้อปลามันสุกก่อนนะครับรอให้ปลามัน สุกง่ายอยู่นะเนื้อปลาสุกง่ายอยู่เพราะว่าเราแช่น้ำไปแล้วนะครับปลามันก็จะนิ่มนะครับผม อ่าสำหรับท่านใดที่อยากจะลองทำแบบน้านายก็ได้นะครับ แปลงสูตรไปมั่วเลยครับอันนี้คือ คือมัน มันไม่มีสูตรเฉพาะอยู่แล้วนะครับการทำอาหารเนาะนะครับมันคิดอะไรได้ก็ใส่ไปหมดเลยฮะ ขอให้ความอร่อยมันบรรเจิดก็โอเคนะครับมันถูกปากเราก็ใช้ได้เลยครับทานเลย อืม แห้งๆเดี๋ยวทางนี้เขาไม่ไม่ชอบแห้งอยู่แล้วครับชอบมีน้ำด้วยเดี๋ยวเติมน้ำนิดนึงครับเดี๋ยวเติมน้ำก่อน เติมน้ำพอได้ซดน้ำหน่อยเนาะกะเพราซดน้ำคิดดูครับ มีไหมกะเพราซดน้ำ <laughs> เดี๋ยวเติมน้ำนิดนึงครับ อ่าตอนนี้เราก็เติมน้ำลงไปแล้วครับผมคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น นี่เลยครับผมแม่งานเลยครับแม่งานก็คือกะเพราถ้าไม่มีกะเพราก็จะไม่เรียกว่าผัดกะเพรานะครับผม ต้องเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ <laughs> ใช่ไหมครับผัดกะเพราก็ต้องมีกะเพรานะครับผมแม่งานนะครับเจ้าของงานครับคือกะเพรานะครับใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลย ท่านใดที่ชอบแบบจัดจ้านหน่อยก็ใส่เยอะๆเพราะว่ามันมีความเผ็ดเผ็ดร้อนอยู่แล้วนะครับใบกะเพราเนาะนะครับ อันนี้ก็ใส่พริกไปแล้วนะครับมันก็เผ็ดแล้วนะครับอันนี้ก็ใส่ใบกะเพราด้วยมันก็เผ็ดตื้มอีกครับพี่น้อง อ่า เป็นไงยังไงฮะหอมแล้วครับตอนนี้หอมใบกะเพราแล้วครับผม หอมใบกะเพราแล้วนะครับแล้วก็ หน้าตาก็ออกจะน่ากินมากนะครับข้าวสวยร้อนๆนะฮะ อืมเอาละครับนี่ก็เป็น ผัดกะเพราปลาเอียดกับ อะไร กับหมูบดนะฮะหมูบดนะฮะอ่าเดี๋ยว ก็จะตักใส่จานเลยนะครับผม เดี๋ยวให้ดูก่อน ตักใส่จานนะครับผมได้ และแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ อาหาร รอบเช้ามื้อนี้นะครับกะเพรา ปลาเอียด ตากแห้ง กับหมูบดนะครับก็ ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกินกับข้าวสวย ร้อนๆนี่ครับ เรา ตักไปแล้วครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่งนะครับเป็นข้าวหอมมะลิสุรินทร์ร้อยห้าแท้ๆหอมมากนะครับดู กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับผม เดี๋ยวนี้ก็ให้ อ่ะลูกกินข้าวหรือยังจ๊ะมาเร็วกินข้าว อ๋อกินแซนด์วิชแล้วโอ้ยเด็กฝรั่งอีกแล้วงานนี้กินแซนด์วิชตายแล้ว อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ จะคิวจะกินข้าวไปโรงเรียนก็กินได้ลูกพ่อ ทำกับข้าวแล้วนะครับ มีกับข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะก็เชิญครับมาทานข้าวเช้าไปโรงเรียนไปทำงานด้วยกันครับผมอ่ะนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด ไลค์นะครับกด Subscribe ให้กับน้านายด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้านาย ด้วยนะครับผมนะครับจะได้มียอดซับเยอะๆนะครับอ่าจะ ได้มีกำลังใจ นะครับในการทำคลิปออกมานะครับชมเพลินๆกันนะครับชมเพลินๆนะครับชมแล้วมีความสุขก็ชมชมแล้วรู้สึกว่าอึดอัดก็ไม่ต้องชมก็ได้นะครับเลื่อนผ่านไปได้เลยนะครับผมอ่ะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านนะครับอ่ามีความสุขในการทำงานนะครับผมนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอให้ทานข้าวได้เยอะๆนะครับ <laughs> อ่ะนะครับแล้วพบใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ